แบบที่หนึ่งนะคะ สมมุติว่า เอ่อ เราจะไปเอารูปของเพื่อนในโปรไฟล์ ไอ จี นะคะ แล้วก็กดที่แชร์นะคะ แล้วก็กดเพิ่มลงในสตอรี่ของคุณค่ะ มันก็จะได้รูปเพื่อนเข้ามาในสตอรี่ของเราแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราไปที่ตัวหนังสือ เราจะทำการ เพิ่มตัวที่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์เส้นตรงแบบนี้ แล้วก็เลือกดูดสีจากรูปภาพค่ะ จะได้เป็นโทนเดียวกันนะ อันนี้ก็จะดูดเป็นโทนประมาณเขียวๆนะคะ สีเขียว พอได้แล้วก็จะมาขยายเส้นตรงออกให้มันเป็นแบบนี้นะ ให้มันอยู่ตรง ประ ประมาณกึ่งกลางพอดีนะคะ กะกะเอาก็ได้ แล้วก็มันทับรูปของเราอยู่ แล้วก็กดที่รูปของเราก็จะมาอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาเพิ่มตัวหนังสืออีกครั้งค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มจุดนะคะ แล้วก็ใส่พื้นหลังให้มันค่ะ แล้วก็เลือกฟอนต์ไป ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกสี เราจะเอาสีเดียวกันกับตัวสีเขียวที่เราดูดไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ จัดวางตำแหน่งแบบนี้ แล้วก็เอารูปเข้ามาไว้ข้างหน้านะคะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปให้เราไปไปที่ Google Chrome นะคะ แล้วก็พิมพ์หาเว็บ Cool Symbol นะคะ เนี่ยพิมพ์ใน Google เลยนะคะ แล้วก็เลือกที่เว็บแรกได้เลยค่ะ แล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ให้เราเลือกมากมายเลย เราจะนำสัญลักษณ์นี้นะคะมา มาตกแต่งใน ไอ จี นั่นเอง แล้วก็เลื่อนหานะคะ เพื่อนๆไม่เอาสัญลักษณ์เดียวกันก็ได้นะ เราก็จะเอาสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็กดคัดลอกมาวางที่ ใน ไอ จี ได้เลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็บันทึกรูปนี้ไว้นะคะ แล้วก็กดกากบาทออก แล้วค่อยไปที่ตัวสตอรี่แล้วก็เพิ่มรูปภาพเข้ามานะคะ จะได้ไม่ทับกันนะ แล้วก็เพิ่มตัวหนังสือค่ะ แล้วก็กดวางที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้นะ อันเดิมนี่แหละ แล้วก็กดเอให้มันพื้นหลังออกเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะดูดสีอีกข้างหนึ่งมานะคะ แล้วก็มาวางใส่คนละข้างแบบนี้เลยจากนั้นก็จะมาใส่ตัวหนังสือเป็นคำว่า Happy Birthday นะคะใส่ตัวหนังสือเสร็จก็เรียบร้อยแล้วค่ะแบบที่สองค่ะก็จะนำรูปเข้ามาแล้วก็จะขยายให้อยู่ด้านข้างแบบนี้นะ แล้วก็ไปที่สติกเกอร์ค่ะ เพิ่มสติกเกอร์ ค้นหาเป็นหูฟังเข้ามานะคะ เราจะทำเหมือนให้เขาใส่หูฟังอยู่นะคะ แล้วก็จะทำเป็นเครื่องเล่นเพลงอ่าแล้วต่อไปเราก็มาใส่ตัวหนังสือนะคะ เราจะใส่จุด แล้วก็เลือกฟอนต์นะคะ ที่เป็นพื้นหลังเราสามารถกดตรงตัว A ตัวแรกได้เลยนะ เนี่ยจะเอามันก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วก็สีดำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำทั้งสีขาวแล้วก็สีดำ แบบนี้ได้สองอันแล้วต่อไปเราจะทำอันที่สามนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนฟอนต์นะคะ อันนี้จะทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะต่อไปก็จะเข้าไปที่เส้นนะคะ แล้วก็จะมาวาดเส้นให้มันต่อจากหูฟังแล้วก็ไปเครื่องเล่นเพลงนะคะ แบบนี้ จากนั้นก็ทำการบันทึกรูปภาพนี้ไว้ค่ะ แล้วก็กดกากบาทออก จาก แล้วก็เอารูปที่เราบันทึกเข้ามานะคะ จากนั้นเราไปที่สติกเกอร์ แล้วก็มาเพิ่มเพิ่มเพลงนะคะ เลือกท่อนที่ชอบแล้วก็กดเสร็จได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะมาย่อให้มันมาอยู่ในเครื่องเล่นเพลงที่เราสร้างไว้แบบนี้นะ แล้วจากจากนั้นไปที่สติกเกอร์ค่ะ แล้วก็ค้นหาคำว่าเพลงค่ะ แล้วก็เลือกเครื่องเล่นเพลงตามที่เราชอบเลยนะ แล้วก็มาวางไว้แบบนี้เลย จากนั้นก็ไปเพิ่มรูปภาพค่ะ เอารูปเดิมที่เรานำเข้ามาตอนตรงนี้เลยนะ หรือว่าจะเอาคนละรูปก็ได้นะคะ เพิ่มตัว underscore ค่ะ แล้วก็กดคัดลอกไว้นะคะ เราจะมาวางไว้ตรงขอบของรูปภาพนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่คำคำว่า Happy Birthday นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะตกแต่งใส่คำอวยพรอะไรบ้าง ก็สามารถตกแต่งได้เลยตรงนี้ แล้วก็จะมาเพิ่มสติกเกอร์เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่นี้ แต่งได้ตามใจของเราเลย เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่เลยนะคะ แบบที่สามนะคะ เพิ่มรูปเข้ามา จากนั้นให้เราไปที่เส้นปากกานะคะ แล้วก็มาเลือก เราจะเลือกสีพื้นหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นสีพื้นหลังก่อนนะ เราจะเลือกดูสีจากรูปภาพนะคะ จากนั้นกดแช่ไว้ที่หน้าจอค่ะ นี่นะคะ สีก็จะเปลี่ยนไป จากนั้นกดเสร็จ แล้วก็ให้เราไปเพิ่มรูปภาพเข้ามานะคะ เราจะเพิ่มเข้ามาเป็นสามรูปภาพ ก็คือจะใช้เป็นรูปภาพเดียว หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นคนละรูปก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะมาเพิ่มตัวหนังสือเป็นคำว่า Happy Birthday ค่ะ เราจะทำ Copy คำว่า Happy Birthday ให้เรียงลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกรูปภาพนะคะ จากนั้นกดกากบาทออก แล้วก็เพิ่มรูปภาพที่เราบันทึกเข้ามาใหม่ แล้วเราจะไปเพิ่มเอฟเฟกต์กันค่ะ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ ได้เอฟเฟกต์ที่เราต้องการแล้วก็กดเสร็จได้เลยค่ะ แล้วก็ใครที่จะตกแต่งเพิ่มเติมก็ตกแต่งได้เลยนะ แต่อันนี้ของเราก็จะตกแต่งเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ